ผมออกเดินทาง จากไร่ฝนเทียม มาจอดพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปนั่นเหรอ ก็คือบ้านสวนนารายาณี แต่ก็เหมือนยังว่าแหละ ไม่เห็นจะต้องรีบเลย อยู่ใกล้ๆนี่เอง เอาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยของจังหวัดสระบุรี ไม่ว่าจะเป็น อำเภอมวกเหล็กที่ผมไปไร่ฝนเทียมมา หรืออำเภอแก่งคอยที่ผมกลับมา เพื่อที่จะมาหาบ้านสวนนารายาณี เจอทะเลหมอกทุกที่เลย เป็นเรื่องน่าแปลกเหมือนกันแฮะ ทางเนี่ยก็เอนดูโรตลอดเลย นะ เท่านั้นยังไม่พอสองข้างทางยังมี ไร่ข้าวโพด เหมือนไร่ฝนเทียมยังไงอย่างนั้น เข้าไปสักพัก หลงอีกเช่นเคยครับ คุณป้าท่านบอกว่าทางนี้ ไปไม่ได้ พายุเตียนหมุนมันพัดสะพานขาด ต้องอ้อมเข้าอีกทางหนึ่ง ขอโทษนะ บริเวณเนี้ยมีสัญญาณที่ไหนอะ แต่เต็มไปด้วย ลานกลางเต็นท์ของเอกชนเต็มไปหมดเลย ว่าแล้วเดี๋ยวผมหาก่อนแล้วกัน น่าจะคงเจอ เจอจนได้ครับผม แม่หายากซะจริง เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกันดีกว่า ว่าท่านเจ้าหน้าที่ ฉันจะบริการเป็นยังไงบ้าง ที่นี่น้ำใสนะครับ บอกได้เลย ใสมรกตเขียวเลยแหละ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านสวนนารายาณีนะ เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าสวยยังไงครับ บรรยากาศโดยรอบ มีลานกางเต็นท์ มีที่ให้เล่นน้ำ มีธารน้ำตกให้ถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศยามค่ำคืนก็สวยงาม มีทะเลหมอก มีไฟ สลับกับน้ำตก ทำให้บรรยากาศดูเพลิดเพลิน นั่งฟังน้ำตกยามเย็น เงียบๆ และมีเพื่อนคุย บรรยากาศยามเช้าผมเก็บภาพอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะทำการอำลา และเก็บเต็นท์เดินทางกลับบ้าน